又是一个新的循环啊，这边就有点像层层恐惧啊、P T 那种。
เรื่องราวความน่ากลัวที่ผมจะหยิบยกมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในค่ำคืนนี้เนี่ย
哦，那画上出现了啊，那个夫妻啊，
เป็นเรื่องราวของคุณน้อยนะครับที่ได้ส่งเข้ามา
但是现在他们没有面孔啊。
เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ตึกอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งก็แล้วกัน
<laughs> 这是老角色了，出现好几次了啊。往前走一点，
ซึ่งมันอยู่ในตัวเมืองเลย
听到按门铃的声音，再回头，
นั่นก็คือย่านสาทร
门缝下面塞进一张报纸，
ซึ่งเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นย่านใจกลางเมืองแบบเนี้ย
我们看一下
ส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ค่อยได้ยินได้ฟังกันเท่าไหร่เนาะ
这边啊，我们先是一个右边的右二啊
ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะได้ยินแถวๆพวกชานเมืองบ้างหรือว่าต่างจังหวัดบ้าง
，P，我们按照一个P A S T 的一个
เอาเป็นว่าถ้าใครอยู่แถ วๆใจกลางเมืองแถวๆย่านสาทรเนี่ย
字母的顺序啊进去，
ลองตั้งใจฟังเรื่องนี้ดูนะครับ
一个past 啊，
ไม่แน่ว่าเพื่อนๆเนี่ย
我们就能通过这片区域啊。
อาจจะรู้จักตึกนี้ก็ได้ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก
然后是左边啊，
สิบปีที่แล้วเนี่ย
前最前面的，
ตอนนั้นตัวคุณน้อยเขาทำอาชีพเป็น
然后右边啊，第一个
รปภ.แล้ววันดีคืนดีเนี่ยมันก็ได้มีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งโทรมาชวนให้คุณน้อยเนี่ยว่า
past 啊，正好啊，哎，我们进队的话啊，
เฮ้ย น้อยไปทำงานพิเศษเอาไหม
最后这个所有的门都会关上啊，最前面的门就能打开。
ตอนนั้นตัวคุณน้อยเขาก็เลยถามไปว่า ไองานพิเศษเนี่ยมันคืองานอะไร
我们能看到啊，
เพื่อนคนนี้เขาก็เลยบอกว่าเขารู้จักกับหัวหน้ารปภ.คนหนึ่ง
这和刚刚那个走廊其实是一个地方，但是
ซึ่งหัวหน้ารปภ.คนนี้
我们能看到啊，这个地方啊，
เขากำลังหาคนให้ไปเฝ้าอาคารพาณิชย์
很明显的有
แต่ว่างานที่ทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นงานประจำนะ
被火啊、被火烧过的痕迹。
มันเป็นแค่งานเสริมเฉยๆ
其实这个恐怖是，但是
ตอนนั้นตัวคุณน้อยเขาก็รู้สึกเฉยๆนะไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะไปทำสักเท่าไหร่เพราะว่า
根据一个现实的新闻故事啊改编的。
งานที่คุณน้อยเขาทำอยู่เนี่ย มันก็ได้หยุดแค่วันเดียวอยู่แล้วอะ
这场悲剧就和火灾有关。
หลังจากนั้นเขาก็แทบจะไม่มีเวลาว่างเลย แต่ทีนี้พอเพื่อนคนนี้เขาบอกถึงรายได้ที่คุณน้อยเขาจะได้ในตอนที่ไปทำงานนี้นะ
看看这破败的样子，
คุณน้อยเขาก็ตาลุกเป็นไฟเลย
那玩偶还坐在那儿呢。
เพราะว่าเงินค่าจ้างที่คุณน้อยเขาจะได้นี่ก็คือ
这个地方我们找到的那个录像带放进去，我们看一下，
เงินค่าจ้าง คืนละสามร้อยบาท
就介绍的那个新闻啊。
แล้วก็ได้พิเศษเพิ่มอีกห้าร้อยบาท
In November of nineteen eighty-nine, an enormous fire broke out at the Spinners family mansion.
รวมแล้วก็คือ ตกคืนนึงเนี่ย คุณน้อยเขาจะ ได้ คืนละแปดร้อย บาท ซึ่งถ้าย้อนกลับไป เมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วเนี่ย
Sadly, the daughter of the family, Julie Spinners,
งานอะไรก็ตามที่ ทำได้วันละแปดร้อยอ่ะ
and a couple of the servants died in the accident.
มันแทบจะไม่มีเลยนะ เพราะว่าค่าจ้างตอนนั้นเนี่ย
Eyewitnesses have testified that the Spinners managed to find a way out of the fire
สมัยนั้นเนี่ยแปด ร้อยบาทถือว่ามันเยอะมากๆนะสำหรับอาชีพรปภ.
before it started to rage.
พอคุณน้อยเขารู้ว่าเขาจะ
However,
ได้เงินเยอะขนาดเนี้ย
Julie ran towards the building and never came back.
เขาก็ตกลงที่จะไปทำงานเสริม ที่นี่
Some claim that Julie had run back to rescue her nanny,
โดยที่ตอนนั้นนะเขาก็ไม่รู้ตัวเลยนะว่าหลังจากนั้นเขาจะเจออะไร
Sarah. It has been stated that Julie and Sarah
บ้าง คราว นี้เมื่อถึงเวลาที่
had a deep emotional connection,
คุณน้อยเขาจะต้องไป ทำงานเฝ้าตึก
as the nanny had been by Julie's side since her
อาคารพาณิชย์แห่งเนี้ ย เขาก็ได้รับบีฟจากหัวหน้ารปภ.มาว่า เขาจะต้องขึ้นลิฟต์ไปชั้นบนสุด
看来这个录像带果然还是受到了神秘力量的影响啊！
ทุกๆประมาณห้าชั่วโมง เพื่อที่ไปทำการเซ็นตามจุดต่างๆว่า
看完这个录像带之后啊，
จุดนี้มันโอเคไหมเรียบร้อยไหมมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า
镜头的那个门我们就能打开，我们就可以从这个地方啊，
คราวนี้ผมขออธิบายลักษณะตัวตึกนี้หน่อยนะครับว่า
从这个
ตึกเนี้ย
循环或者说从这个轮回里面
มันจะเป็นที่ตั้งของบริษัทบริษัทหนึ่ง
脱出啊。
ซึ่งบริษัทนี้มันก็เป็นบริษัทใหญ่เลยแหละมันจะมีทั้งหมดยี่สิบชั้น
慢慢的我们去往前走啊，哎，隐约能看到前方有两个人影，
หน้าที่ของคุณน้อยก็คืออย่างที่บอกนะ ในทุกๆคืนเนี่ย ตัวเขาจะต้องขึ้นไปที่ชั้นยี่สิบ
貌似是一位女性带着一个小孩啊。
แล้วก็ไล่เซ็นตามจุดต่างๆ จากนั้นก็ต้องเดินลงบันไดหนีไฟเนี่ย
他们两个应该就是在那场火灾中被烧死的。
ไล่ลงมาจากชั้นยี่สิบ จนมาถึงชั้นบี ชั้น บีก็คือชั้นใต้ดินนะครับ
现在我们回到了刚刚正好回到那个电视前面啊。
ในคืนแรกที่คุณน้อยเขาได้มาเฝ้าที่ตึกแห่งเนี้ย
我们是既是通过电视啊，
เขาก็บอกว่าเขารู้สึกแปลกๆนะ เพราะว่าไม่ว่าเขาจะไปทำงานที่ไหนหรือว่าเคยเฝ้าตึกไหนมาก่อนก็ตามเนี่ย
到了回到了过去，回到那片区域，我们又通过电视回到了
ช่วงเวลาประมาณสัก
现在的这个轮回时空啊。
ทุ่มสองทุ่มเนี่ยมันก็ยังจะพอมีไฟตามทางอยู่บ้าง หรือแม้กระทั่งอีกอย่างหนึ่งประมาณสัก สามสี่ทุ่มเนี่ย
我们马上就可以出去了，
บางทียังมีพนักงานออฟฟิศบางคนเนี่ยทำงานอยู่ที่ออฟฟิศเลยนะ
是不是觉得很幸运？
คือพูดง่ายๆว่าต่อให้มันดึกขนาดไหนก็ตามอ่ะ
但真的什么都没有改变吗？
มันก็ยังพอมีคนอยู่บ้าง
只是进来探一次险，
แต่ว่าตึกเนี้ย
嗯，
ไม่ใช่เลย
经历了一些
ช่วงโพเพประมาณสักหกโมงทุ่มหนึ่งเนี่ย
比较惊险的事情，然后就毫发无伤的出去，
มันเงียบสนิทเลย
没有付出任何代价。
ไม่มีผู้คนให้เห็นแม้แต่คนเดียวเลยนะ
真的吗？
แล้วภายในอาคารเนี่ยมันก็จะเงียบไร้ผู้คน
并不会如此简单。
ไฟก็ไม่ค่อยมี ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าทางตึกเขาเห็นว่ามันไม่มีคนหรือเปล่า
我想一定是这样。
เขาก็เลยปิดไฟ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
人总要为付出的错误
แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือบรรยากาศมันดูน่ากลัวแบบบอกไม่ถูกอะมัน
付出代价，犯下的错误付出代价。
ดูขนลุกอะ
According to the testimony of John Martin's co-workers,
คราวนี้เมื่อถึงเวลาที่คุณน้อยเขาจะต้องทำงานโดย
he disappeared after he had traveled to the Middle East in December nineteen ninety-six
การขึ้นไปเซ็นตามจุดต่างๆเนี่ย เขาก็ขึ้น ลิฟต์ไป จากชั้น บี ขึ้นไปชั้นบนสุดเลยก็คือชั้น
to investigate Curse Mansion.
ยี่สิบ และ ลิฟต์ที่ใช้ได้ใน
A few months later,
ตอนนั้นเนี่ยคือมันจะเป็นลิฟต์ขนของ
the locals reported they had seen a sixty-year-old man wandering around the mansion,
อย่างเดียวเลยนะ เพราะว่าลิฟต์ปกติทั่วไปเนี่ย เขาปิดใช้งานละ เปิดอีกทีก็คือ เจ็ดโมงเช้าที่มันจะใช้ได้ก็คือใช้ได้แค่ลิฟต์ขนของเท่านั้น
claiming to be John Martin. A reporter
ตอนนั้นคุณน้อยเขาก็
gathering information for a news story from the area.
ขึ้นลิฟต์ไป ปรากฏว่าอยู่ๆเนี่ยลิฟต์มันก็ไปจอดอยู่ ที่ชั้นหนึ่ง
Due to the suspicious events
นั่นก็หมายความว่ามันจะต้องมีคนกดเรียกลิฟต์แน่นอน
and the reports of local people, the police sealed the building forever and forbade entry for the public.
แต่พอประตูลิฟต์มันเปิดออกเนี่ย ทุกอย่างตรงนั้นมันก็ไม่มีใครนะ
The aforementioned mansion is currently surrounded by police in the Middle East,
รออยู่ประมาณสักห้าวินาที พอมันไม่มีคนเข้ามา เนี่ย ประตูลิฟต์มันก็ปิดเองเนาะ
strictly protected by authorities.
แต่ในจังหวะนั้นเองเนี่ย คุณน้อย เขาก็ได้ยินเสียง
What happened to this mansion in the past
รองเท้าส้นสูงของผู้หญิงอ่ะ กึ่งเดินกึ่งวิ่ง
remains vague.
มุ่งตรงมาที่ลิฟต์ พร้อมกับเสียงพูดที่ว่า รอด้วยค่ะ พอได้ยินแบบนั้นเนี่ย คุณน้อยเขาก็รีบเอื้อมมือไปกดที่ปุ่มเปิดประตูลิฟต์อีกครั้งหนึ่ง แต่ปรากฏว่าเมื่อประตูลิฟต์มันเปิดออกเนี่ย มันก็ไม่เห็นว่าจะมีใครเดินเข้าลิฟต์มาเลยนะ
Roy!
ด้วยความสงสัย
Boy!
คุณน้อยเขาก็เลย ชะโงกหน้าออกไปมองนอกลิฟต์
It's me! Roy?
สิ่งที่เขาเห็นก็คือ
Roy?
มันมีแต่ความว่างเปล่า
No, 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 no.
มันไม่มีใครอยู่บริเวณนั้นเลย
No!
บริเวณนั้นมันก็จะออกมืดๆสลัวๆด้วยซ้ำมันจะมีแค่ไฟตรงหน้าลิฟต์แค่นั้นเลย ไม่กี่ดวง คือบรรยากาศเนี่ยสลัวมากๆตรงนั้น พอคุณน้อยเขาเห็นว่าไม่มีใครเนี่ย เขาก็กำลังจะเอื้อมมือไปกดปุ่มลิฟต์ให้มันปิด
也许你会有很多好朋友，但是你只有一条狗子。
แต่เมื่อประตูลิฟต์กำลังจะปิดเนี่ย
姜维克吗？
อยู่ๆ มันก็มีมือมือหนึ่งแทรกเข้ามาในลิฟต์ มือเนี่ยเป็นมือของผู้หญิงแน่นอน พอประตูลิฟต์มันเปิดออกปุ๊บ จากนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง
恐怖游戏轻松解说，Hello，大家好，我是偷听啊。
เดินเข้ามาในลิฟต์ คือต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้
今天的恐怖游戏时间开始了。
เธอดูสวยมากๆเลยนะ แล้วก็แต่งตัวดูภูมิฐาน เหมือนกับว่าเป็นพนักงานที่ตำแหน่งสูงนิดนึงอ่ะ อาจจะเป็นผู้บริหารหรือว่าอาจจะเป็นอะไรก็ตามแต่แต่ว่าไม่น่าใช่พนักงานออฟฟิศทั่วไปแน่นอน
为什么要到下水道里面来找狗子呢？这里面可是有很多不祥的东西啊！
น่าจะอยู่สูงกว่าพนักงานออฟฟิศ ตอนที่เธอเดินเข้ามาในลิฟต์เนี่ย
箱子下面的血迹。
เธอก็ยิ้มให้คุณน้อยนะ ตอนนั้นคุณน้อยเขาก็ทักทายไปตามมารยาทนะว่า
哎，背景里面隐约能听到什么
สวัสดีครับ วันนี้ทำงานอยู่ดึกเลยนะครับ ไม่ทราบว่าจะไปชั้นไหนเหรอครับ
类似小孩的哭声，但好像又不太一样。
แต่พอพูดคุยไปแบบนั้นเนี่ย ถามอะไรไปผู้หญิงคนนี้
哎，这边主要是为了来拿这个阀门啊。
ก็ไม่ยอมตอบอะไรกลับมาเลย เอาแต่ยิ้มแล้วก็หน้ามองตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวอะ
昏暗红色，
ตอนนั้นที่คุณน้อยเขาถามไปแบบนั้นเนี่ยก็เพราะว่าเขาอะจะกดลิฟต์ให้ว่าจะไปชั้นไหน
相互交错，
เพราะว่าตัวคุณน้อยเนี่ยยืนอยู่ที่หน้าปุ่มกดลิฟต์พอดี
肾虚吗？这是，这怎么救狗子？
แต่พอถามไปปุ๊บ เธอก็ไม่ยอมตอบ คุณน้อยเขาก็ไม่อยากจะเซ้าซี้นะ ก็
我箱子少了一个。
คิดว่าเธออาจจะไปชั้นยี่สิบเหมือนกันก็ได้ เขาก็เลยเอื้อมมือจะไปกดปุ่มปิดประตูลิฟต์ แต่พอมองมาที่หน้าแป้นตัวเลข
这次我们是后期配音啊，
ปุ่มลิฟต์เนี่ย
因为怪物会被那个声音吸引，我一说话那个声音就打到最大了，就完全没办法玩了。
อยู่ๆ ไฟมันก็ไปขึ้นโชว์ที่ชั้นสิบสาม นั่นก็หมายความว่ามันจะต้องมีคนกดลิฟต์แน่นอน
所以本次是后期配音。
เพราะว่าถ้าเรากดลิฟต์ชั้นไหนเนี่ยไฟมันก็จะขึ้นโชว์ชั้นนั้นถูกต้องไหม
哎，背景音乐里面的隐约听到那个绳子晃荡的声音。
ตอนนั้นน่ะไฟที่หน้าแป้นเนี่ยมันก็จะมีชั้นยี่สิบแล้วก็ชั้นสิบสาม
游戏音效做的还行，
ซึ่งตอนนั้นน่ะตัวคุณน้อยเขาก็งงนะว่า
到处都贴着那个
ไอ้ชั้นสิบสามเนี่ยใครเป็นคนกด
人的照片啊，
มีคนมากดตอนไหน เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้กดแน่นอน
这是失踪人员家属贴的还是
ตอนนั้นตัวคุณน้อยเขาก็งงนะแต่ว่าก็อ่ะช่างมันไม่ได้คิดอะไรมากสักเท่าไหร่
犯人贴的呢？旁边这是什么东西的
พอจังหวะลิฟต์มันปิดเนี่ย
幼体啊？
มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆพอไปถึงชั้นสิบสามปุ๊บ
远处呢听又听到了那个婴儿的叫声啊，
ผู้หญิงคนเนี้ย
累死啊，这是累死。
เธอก็เดินออกจากลิฟต์ไป ส่วนตัวคุณน้อยเนี่ยก็ขึ้นไปต่อที่ชั้นยี่สิบ จากนั้นเขาก็เริ่มทำงานโดยการที่
呵呵，
เดินไปตามจุดต่างๆ
地下二层的，我还以为你骂我二逼呢。
แล้วก็เซ็นรับรอง และหลังจากนั้นก็เดินลงบันไดหนีไฟ
又是那个绳子晃荡的声音，
ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ คราวนี้พอคุณน้อยเขาเดินลงมาเรื่อยๆเนี่ย
影子消失了，吊着的一堆
จนมาถึงชั้นสิบหก
婴孩的灵魂，
ไอ้ชั้นสิบหกเนี่ยมันจะเป็นชั้นผู้บริหาร
那种人体模特的残肢。
มันก็จะแยกเป็นห้อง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 เลยนะ แต่ว่าห้องเนี่ยมันก็จะใหญ่นิดนึง มันจะมีด้วยกันประมาณสักสี่ห้อง ชั้นหนึ่งเนี่ยมีสี่ห้อง
枯瘦的手，墙边趴着，突然又消失了，
ตอนนั้นคุณน้อยเขาก็เห็นว่า
一边又过去了。
เฮ้ย มันมีห้องห้องหนึ่งเนี่ย
穿墙吗？
เปิดไฟทิ้งเอาไว้นี่หว่า แต่ว่าก็ไม่เห็นมีคนอยู่เลยนะ
哇，好多这个
คุณน้อยเขาก็เลยคิดว่า อ่ะ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปปิดไฟในห้องนี้ซะหน่อย
扒人皮吗？
เพราะว่าจะต้องมีคนลืมปิดไฟแน่ๆเลย อ่ะ ตอนนั้นตัวคุณน้อยเขาก็เดินเข้าไปเพื่อที่จะไปปิดไฟให้ แต่ปรากฏว่าเมื่อเดินไปถึงหน้าห้องนั้นปุ๊บ คุณน้อยเขาก็ไปเจอเข้ากับผู้หญิงคนเดิมนั่นแหละ
那些消失的人都被做成了人皮啊，
ที่เธอขึ้นลิฟต์มาพร้อมกับคุณน้อยอ่ะ ผู้หญิงคนนี้เธอกำลังนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะทำงานของเธอ
人皮连体衣。
ตอนนั้นคุณน้อยเขาก็ตกใจนะว่า
刚还看到了一个
เฮ้ย
没有头的
แล้วเธอขึ้นมาตอนไหนวะ
女性的尸体啊，
เพราะจำได้ว่าลิฟต์เนี่ย
在桌子上捡到了，
มันไปส่งเธอที่ชั้นสิบสาม
还捡到了那个项圈啊。
มันไปส่งเธอที่ชั้นสิบสามนี่หว่า ตอนนั้นคุณน้อยเขาก็เลยชะโงกหน้าออกไปมองดูที่หน้าลิฟต์
哦，那个声音的来源消失了。
ก็เห็นว่าลิฟต์เนี่ยมันก็ยังคงจอดอยู่ที่ชั้นยี่สิบเนาะ นั่นก็หมายความว่า
游戏主要目标就是找到和狗相关的几个东西啊。
มันไม่ได้มีใครเรียกใช้ลิฟต์แน่นอนเพราะว่า คนสุดท้ายเนี่ยก็คือคุณน้อยที่เป็นคนกดไปที่ชั้นยี่สิบ อ่ะ แต่ว่าตอนนั้นคุณน้อยเขาก็
找到那几个相关的东西，我们才能通关。
ยังไม่ได้คิดอะไร เขาก็เดินแล้วก็ผลักประตูเข้าไปบอกกับผู้หญิงคนนี้ว่า
像狗绳啊、项圈啊，一堆东西。
ประทานโทษนะครับคุณผู้หญิง ถ้าคุณผู้หญิงใช้ห้องเสร็จแล้วเนี่ย
前面的门，
ผมรบกวนปิดไฟให้หน่อยนะครับ
哎，
แล้วก็ลิฟต์เนี่ยจะใช้ได้แค่ลิฟต์ขนของอย่างเดียวนะครับ
赶紧跑往刚刚的房间，躲在那个柜子里面。
หลังจากที่คุณน้อยเขาบอกอะไรเสร็จเนี่ย แต่ผู้หญิงคนนี้เธอก็ไม่ยอมตอบไม่ยอมพูดอะไรกลับมาเลยนะ เอาแต่ยิ้มอย่างเดียวเลย พอบอกอะไรเสร็จสรรพแล้วปุ๊บ คุณน้อยเขาก็ทำหน้าที่ของตัวเองต่อ
等这个声音消失了，我们就可以出去了。
ก็คือเดินลงบันไดมาแล้วก็ไปเซ็นตามจุดต่างๆเรื่อยๆ คราวนี้พอเดินมาจนถึงประมาณสักชั้นเก้าหรือชั้นสิบเนี่ยแหละไม่แน่ใจ ด้วยความที่ว่าทั้งตึกเนี่ยอย่างที่บอกนะว่ามันเงียบสนิทเลย
如果是实时解说的话，
มันไม่มีคนน่ะ
根本根本玩不了啊，根本玩不了。实时解说的话，
ตอนนั้นคุณน้อยเขาก็ได้ยินเสียงลิฟต์
一说话那怪物就过来了，根本出不去。
มันดังขึ้น นั่นก็หมายความว่ามันจะต้องมีคนเรียกใช้ลิฟต์แน่นอน
也许是麦克风太灵敏了吧，
แล้วตอนนั้นน่ะคุณน้อยก็คิดได้อย่างเดียวแหละว่า
底噪太大了，
จะต้องเป็นผู้หญิงคนนั้นที่นั่งทำงานอยู่ที่ชั้นสิบหกแน่ๆล่ะ
一说话声就好大啊。
แต่ตอนนั้นน่ะคุณน้อยเขาก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะ ก็เดินไปเซ็นตามจุดต่างๆทำงานไปตามปกติ
这个怪物只对那个麦克风的声音啊比较敏感啊。
แต่ปรากฏว่า อยู่ๆเนี่ย มันก็ได้ยินเสียงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือดังขึ้นมาว่า
游戏里面像我们跑步的声音，
ช่วยด้วยช่วยด้วย ลิฟต์ตก
即使跑的话，它也听不见，呵呵，
เสียงเนี่ยเป็นเสียงของผู้หญิงนะ
有时候离很近它也不会听见。
และมันก็เป็นใครไปไม่ได้หรอกถ้าไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้น พอสิ้นเสียงที่เธอพูดปุ๊บ มันก็มีเสียงดังโครม
游戏其实有枪的，但是我没捡，
เสียงเนี่ยดังสนั่นไปทั้งตึกเลยนะ
因为确实用不到，
คือถ้าจะให้เดาเนี่ยก็เดาได้ว่าลิฟต์ขนของเนี่ยมันน่าจะเกิดอุบัติเหตุ
没什么用。
แล้วก็ลิฟต์มันน่าจะตกอย่างที่เธอบอกนั่นแหละ พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ย ตอนนั้นคุณน้อยเขาก็ตกอยู่ในอาการที่แบบตระหนกตกใจเนาะ
哎，记住旁边墙上的数字啊，六六三六，
เพราะว่า
在很多地方其实都能看到的，
มันเป็นเรื่องใหญ่นะเนี่ยลิฟต์ตก แล้วมันก็มีผู้หญิงอยู่ในนั้นด้วยมันมีคนอยู่ในลิฟต์ด้วย
就是等会儿能用到的一个密码。
ตอนนั้นคุณน้อยเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ลนไปหมดเนาะ ไอ้ครั้นจะเอามือไปแหกลิฟต์เพื่อช่วยเหลือเนี่ยมันก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดี
游戏跳杀还是蛮多的，
พอตั้งสติได้อะไรได้
但其实这个游戏还有一个模式啊，
ก็เลยตัดสินใจโทรไปหาช่างที่อยู่ภายในอาคารนี่แหละ
一开始游戏界面的话，还有一个选择一个模式，就是无跳杀模式，
พอโทรไปเบอร์ช่างเนี่ยนานมากเลยนะกว่าจะมีคนรับสาย
就它没有跳杀，这游戏的恐怖氛围营造的也很不错
โทรไปประมาณสัก สามสี่ สายเนี่ยกว่าจะมีคนรับ
啊。这一
พอช่างเขารับปุ๊บ
其实这个地方一共是
คุณน้อยเขาก็พูดด้วยอาการที่แบบตื่นตระหนกว่า
这三个隔间三个密码，
พี่พี่ช่วยด้วยครับตอนนี้ลิฟต์มันตกแล้วก็มีผู้บริหารติดอยู่ในลิฟต์
然后最里面的那个才是对的啊，七七八二。
น้ำเสียงที่คุณน้อยเขาพูดไปในตอนนั้นเนี่ยคือมันเป็นเหมือนคนที่เตลิดตระหนกตกใจนะ
回去找密码的话，其实那边几个隔间里面那些尸体都会动起来。
คือมันก็คือเรื่องใหญ่เนาะ มีคนติดอยู่ในลิฟต์แล้วลิฟต์มันตก
嗯，前面
แต่สิ่งที่ช่างเขาพูดกลับมาก็คือ
啊非常常见的一种手法，尸体被拖走了。
อ๋อ โอเคครับพี่ ไม่มีอะไรหรอก ลิฟต์ขนของใช่ไหม คือน้ำเสียงที่ช่างเขาพูดมาเนี่ยมันดูนิ่งๆมันดูปกติไม่ได้ตระหนกตกใจอะไรเลยนะ
你这个被吊着的尸体
แล้วอีกอย่างเขา รู้ได้ยังไงว่าเป็นลิฟต์ขนของเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณน้อยเขาก็ยังไม่ได้บอกอะไรเลยนะบอกแค่ว่าลิฟต์ตกแล้วก็มีคนติดอยู่ในลิฟต์แค่นั้น
是那个漂浮女鬼的真身吗？
แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นเนาะเพราะว่าช่างเขาอาจจะรู้ก็ได้เพราะว่าลิฟต์ที่มันเปิดใช้เนี่ยมันก็มีแค่ลิฟต์ขนของอย่างเดียว
继续前进啊！那个怪物没有头，但是却能说话，就很神奇。
ตอนนั้นช่างเขาก็บอกว่า พี่ไม่มีอะไรหรอกพี่กลับไปทำงานพี่ต่อเถอะ
有人哦的这边啊，走这边。
แต่ที่ความที่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เนาะ
这是什么恶群魔，摆这么多？
คุณน้อยเขาก็เลยคิดว่า อะไรวะทำไมช่างที่นี่มันใจร้ายใจดำจังเลย ทั้งๆที่ก็บอกอยู่ว่าลิฟต์มันตกแล้วก็มีคนติดอยู่ในลิฟต์
那全都是女性的人体模特。
จากนั้นเขาก็วางสายจากช่างไป แล้วก็มาคิดคิดดูว่าจะช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ยังไงได้บ้าง
这怪物小时候
คิดไปคิดมาก็เออ
缺少来自家庭的关爱吗？
งั้นเดี๋ยวโทรไปแจ้งตำรวจดีกว่า
有牵引绳，<laughs> 一剪回头就全是这种东西，
พอโทรไปหาตำรวจปุ๊บ ก็บอกรายละเอียดกับทางตำรวจทุกอย่างเลยนะว่า
身上掏的是那个护士服吗？
มันคือตึกอะไรอยู่แถวไหนมันเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้าง
还是人皮啊？
แต่พอเมื่อบอกรายละเอียดกับทางตำรวจไปทุกอย่างแบบนี้ปุ๊บ สิ่งที่ตำรวจเขาตอบกลับมาก็คือ คุณ ผมว่านะถ้าคุณว่างอ่ะคุณก็ไปนอนเถอะคุณอย่าโทรมาแกล้งแบบนี้ผมบ่อยๆเลยไม่งั้นผมจะแจ้งความกลับคุณจริงๆนะ
你以为我会被吓到吗？根本不会啊！其实，
คือตอนนั้นนะคุณน้อยเขาก็งงนะว่าเฮ้ย อะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
游戏像这样的跳杀还是蛮多的啊。
ทำไมพูดอะไรไปแล้วก็ไม่มีใครเชื่อเลย
但即使没有这样的跳杀，其实
ตอนนั้นคุณน้อยเขาก็พยายามตั้งสตินะแล้วก็บอกกับตำรวจไปอีกทีว่า
光靠它本身的飞音倒也足够可以的。
พี่ครับผมไม่ได้โทรมาแกล้ง
我们还是要小心翼翼啊，仔细听这个声音。
ถ้าผมจะโทรมาแกล้งเนี่ยผมจะใช้เบอร์โทรศัพท์ของผมทำไม แล้วอีกอย่างหนึ่งลิฟต์มันตกจริงๆแล้วมันก็มีคนติดอยู่ในนั้นผมเป็นห่วงเขา
哎，哦，听到那怪物的声音，它在附近，赶紧躲起来。
ทีนี้ทางตำรวจเขาก็เล่าให้ฟังว่า
看到他了，
คุณ ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนเนี่ย
离那么近跑都没有被听到啊！
ก็มีคนโทรมาแบบคุณนี่แหละ บอกว่าลิฟต์ตกแล้วก็มีคนติดอยู่ในลิฟต์
不是站在正前方，其实他那个
แต่พอผมส่งคนเข้าไปดูก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย
视野好像也不太好，也不是不太容易被他发现。
แล้วเนี่ยก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะที่คุณโทรเข้ามาเนี่ย
小心不要被老鼠咬到啊！
ผมถึงบอกคุณไงว่าถ้าคุณว่างคุณก็ไปนอนไม่งั้นผมจะแจ้งความกลับนะเพราะว่าครั้งนี้มันก็ครั้งที่สามแล้ว
老鼠咬到也有伤害。你看这六六三六那个房间的话，太慢的话，那三个隔间里面的那个人体模型啊，
ตอนนั้นคุณน้อยเขาก็เลยบอกว่า อ๋อถ้างั้นผมก็ขอโทษทีนะครับพอดีผมเพิ่งมาทำงานที่นี่วันแรกคืนแรกและนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ผมโทรเข้ามาก่อนหน้านี้ไม่ใช่ผมแน่นอนยังไงผมก็ขอโทษด้วยนะครับ
被撞到的话也会扣血。
พอหลังจากที่วางสายจากตำรวจไปเนี่ย
赶紧行动起来啊！就是正前方
คุณน้อยเขาก็เริ่มสงสัยแล้วว่า เฮ้ย
有个血迹。
มันเกิดอะไรขึ้นวะมันเริ่มมีกลิ่นแปลกๆและเริ่มที่จะไม่ปกติละ
最后还是要找齐那个
คราวนี้ก็เลยตัดสินใจครั้งสุดท้ายก็คือตัดสินใจโทรไปเบอร์หัวหน้ารปภ
狗子相关的道具啊，再回到这个大厅。
โทรไปบอกเขาว่า
道具找齐的话，
พี่ ผมได้ยินเสียงลิฟต์ตกแล้วก็มีผู้หญิงเนี่ยอยู่ในลิฟต์ด้วยแต่ว่าผมโทรไปบอกชุดช่างแล้ว
那几个锁链就会掉下来啊，就会落一个梯子下来，我们就会爬上去。
ก็ไม่เห็นว่าจะมีใครส่งคนมาช่วยเลยผมจะต้องทำยังไงดีเพราะว่า
嗯，听到了一个
ลำพังผมตัวคนเดียวเนี่ยผมช่วยไม่ได้แน่นอน
女人的哭声，
สิ่งที่หัวหน้ารปภคนนี้เขาตอบกลับมาก็คือ
不知道是谁的。
เอาอีกแล้วเหรอ
隐约还是能听到那怪物四处走动的声音啊。
โดนอีกแล้วใช่ไหม งั้นเอางี้เองไม่ต้องทำงานละไม่ต้องเดินไปเซ็นตามจุดละ
来到这边的这个房间啊，
รีบเดินลงบันไดมาข้างล่างเลยแล้วเดี๋ยวลงมารวมกับเพื่อนข้างล่างนี่ก่อน
等会儿啊，我们就能用到不久之前
ตอนนั้นคุณน้อยเขาก็บอกว่า อ๋อครับครับครับ
捡到的那个法文。
แต่หลังจากที่วางสายกันไปเนี่ย คุณน้อยเขาใจคอไม่ค่อยดีแล้ว ขนนี่มันลุกวูบวาบไปทั้งตัวแล้วนะเพราะว่าบรรยากาศแต่ละชั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปนะว่าคือมันมืดแล้วบรรยากาศมันก็
我感觉那怪物好像就快要过来了一样，行动还是快一点。
ดูน่ากลัวด้วย จากนั้นคุณน้อยเขาก็รีบเดินลงบันไดหนีไฟเดินลงมาข้างล่าง ไอ้จังหวะที่กำลังเดินลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
离得很近啊，这个压迫感还是拉满的。
ปรากฏว่าเขาก็ได้ยินเสียงรองเท้าส้นสูงของผู้หญิงอะ เดินตามไล่หลังมาเรื่อยๆเรื่อยๆพอมันได้ยินแบบนั้นปุ๊บ ขนเนี่ยมันลุกวูบไปทั้งตัวแล้วจะวิ่งก็ไม่ได้เพราะว่าบันไดมันก็ชันเนาะถ้าวิ่งเนี่ยก็กลัวมันจะตกบันได
听这感觉就像有点像日语。有玩很多那种恐怖游戏啊，日
ตอนนั้นก็ได้แต่เดินเร็วๆกึ่งเดินกึ่งวิ่ง
日本恐怖游戏叫什么？
จนสุดท้ายแล้วจนแล้วจนรอดคุณน้อยเขาก็เดินลงมาข้างล่างจนมาถึงชั้นบี
那个怪物或者鬼快要找到你时候，什么觉得見つけた，发现你了，
มารวมกับเพื่อนๆอีกประมาณสักสองคน
找到你了。
จากนั้นก็มีหัวหน้ารปภเนี่ยเดินตามมาที่หลัง
他有时候哎又会像这样说，哎去诱骗你，
สิ่งแรกที่หัวหน้ารปภเขาถามก็คือ
让你以为快要被找到了。
เป็นไงบ้างเจอเป็นตัวตัวหรือเปล่าหรือว่าได้ยินแค่เสียง ตอนนั้นคุณน้อยเขาก็เลยถามไปว่า
哇，好吓人，是不是？
ใช่ผู้หญิงที่แต่งตัวเหมือนผู้บริหารหรือเปล่าครับ
哇哇哇哇哇！
หัวหน้าเขาก็บอกว่าเออใช่คนนั้นนั่นแหละ จากนั้นเขาก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
要是老外怎么说呢？就是什么
เขาบอกว่าเมื่อประมาณสักเดือนกว่าๆเนี่ยมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็คือ
shit。
ในวันนั้นเนี่ย ผู้หญิงคนนี้นี่แหละเธออยู่เคลียร์งานที่ออฟฟิศเพราะว่ามันเป็นช่วงวันส่งงาน
好的，我们还差一个狗相关的道具。
และปรากฏว่าตอนที่เธอใช้ลิฟต์ขนของตอนกลางคืนเนี่ย ปรากฏว่ามันเกิดอุบัติเหตุก็คือ
还是沿这边啊。
ลิฟต์มันร่วงตกลงมา ทำให้เธอเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในลิฟต์ตัวนั้นนั่นแหละเพราะว่าเธอออกมาไม่ได้เนาะ
这样的话就对了啊。
และคราวนี้หลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์ทุกอย่างขึ้นเนี่ย
这边有很多倒吊着的尸体
พนักงานออฟฟิศทุกคนอ่ะก็มักจะเจอกันเป็นประจำเลย
啊，这地方到底杀了多少人？
แต่ว่าก่อนหน้านี้ทุกอย่างมันปกติดีนะออฟฟิศเนี้ยก็เป็นเหมือนออฟฟิศทั่วๆไปก็คือ
我的天哪！啊，就是这个房间最后一个
คนทำงานเลิกเย็นบ้างเลิกดึกบ้าง ต่อให้มันเป็นถึงช่วงเวลาประมาณสักสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยก็ยังพอมีคนอยู่บ้าง
绳子啊，有什么东西掉落的声音？
แต่พอมันเกิดเหตุการณ์ที่ลิฟต์ตกแล้วมีผู้หญิงเสียชีวิตในลิฟต์ขึ้นเนี่ย หลังจากนั้นมันก็มีคนเจอเหตุการณ์แปลกๆก็คือ เจอผู้หญิงคนนี้ทั้งๆที่รู้ว่าเธอเสียชีวิตไปแล้ว จนสุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันก็แดงขึ้นมาเพราะว่าทุกคนพนักงานออฟฟิศที่เนี่ย
狗子，
ก็ต่างเจอแล้วก็ต่างได้ยินเหมือนกันหมด มันก็เลยทำให้ไม่มีใครกล้าอยู่เย็นหรือว่าอยู่ดึกอีกเลย
找齐道具的话，那个
เพราะฉะนั้นออฟฟิศที่เนี่ย
怪物就会消失啊，
ช่วงหกโมงโพเพหรือว่าทุ่มหนึ่งเนี่ย
就不会遇到它。
จะไม่มีพนักงานออฟฟิศทำงานที่นี่แล้วแม้แต่คนเดียว พอถึงเวลาเลิกงานปุ๊บก็ต่างพากันแยกย้ายกลับบ้านทุกคน แล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ได้เกิดแค่พนักงานออฟฟิศอย่างเดียวนะ
这时候老鼠也不会攻击我们。
ตัวรปภเนี่ยก็ตัวดีเลยที่เจอ เหตุที่มันต้องเปลี่ยนรปภออกไปบ่อยๆบ่อยๆก็เพราะว่า
是屠宰场。 <laughs>
เหตุนี้นี่แหละมันไม่มีใครอยู่ได้เลยแม้แต่คนเดียว จากนั้นทางหัวหน้ารปภเนี่ยก็หาคนเข้ามาแทนใหม่ แต่ว่าใครมาอยู่เนี่ยก็อยู่ไม่ได้ เขาก็ต้องออกไปออกไป
啊，有
แล้วรปภคนเก่าคนแก่ที่เคยมาทำแล้วเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย
无不无聊啊？
ก็ไปพูดกันปากต่อปาก
就在这上面了啊。
มันก็เลยทำให้รปภที่เนี่ยหาไม่ได้หายาก ทางหัวหน้าเขาก็เลยเอาเงินมาล่อ แล้วคนที่ติดกับเนี่ยก็คือคุณน้อยนี่แหละที่เข้ามาทำ ต่อให้มันจะได้เงินเยอะก็จริง แต่ว่าเขาก็เจอเรื่องราวแปลกๆแบบนี้เกิดขึ้นกับเขานะ แต่สุดท้ายแล้วตัวคุณน้อยเนี่ยพอเขาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย ตัวเขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน ก็คือเขาทำงานแค่คืนเดียว จากนั้นเขาก็ไม่กล้าที่จะมาเหยียบที่นี่อีกเลย
哦，
แล้วทุกๆวันเนี้ยผมก็ยังไม่รู้นะว่า
这个狗狗子是被那怪物附身了吗？
ผ่านมาประมาณสักสิบปีแล้วเนี่ย ตึกเนี้ยยังคงจะเป็นเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
虽然找到了狗子，但是最后这主角却死掉了。
เออและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่
哎我啊，这个结局，
คุณน้อยเขาได้ไปเจอมานะครับ ที่อาคารพาณิชย์แห่งหนึ่ง
这游戏怎么说呢？就是
ในตัวเมืองย่านสาทร
讨厌跳杀的话，可能就是
คือเรื่องนี้เนี่ยต่อให้มันไม่ได้เป็นผีที่มาหลอกหลอนจนดูน่ากลัวนะแต่ว่า
不太喜欢。但虽然这种说法怎么说呢，很老套，但是很管用啊。
ถ้าเราลองนึกภาพตามว่า
去掉这个跳杀，这个游戏其实整体氛围也还是蛮不错的啊。
เราเป็นตัวคุณน้อยเนี่ย มันหลอนมากๆเลยนะ คืออยู่ในตึกที่มันมืดๆ
好的啊，本期视频到这里就结束了，我们下期视频再见，
ไฟก็ไม่มีแล้ว เหตุการณ์ต่างๆที่เจอมาเนี่ย
拜拜。
ตอนแรกก็ยังไม่รู้นะว่าคำตอบมันคืออะไร เจอผู้หญิงพูดคุยด้วย เธอก็ไม่คุยด้วย ทักอะไรไปถามอะไรไปเธอก็ไม่ตอบ จนสุดท้ายแล้วมารู้คำตอบว่าคนที่เจอด้วยขึ้นลิฟต์ไปด้วยหรือสนทนาด้วยเนี่ย คนคนนั้นเสียชีวิตไปแล้ว แค่นี้ผมว่าก็ขนลุกมากๆเลยนะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ฟังกันมาจนจบแล้วนะครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อย หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์คล้ายๆกับคุณน้อยเนี่ยก็แชร์มาบอกกันหน่อยว่า เออ เราก็เคยเจอแบบนี้เหมือนกันนะ เคยคุยกับคนคนนึง แต่ว่ามันรู้อีกทีก็คือว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วหรืออะไรแบบเนี้ย ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อย ผมชอบอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ
明明是英文字幕，但说的好像不是英文。
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมจะตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกคนตลอดเลย และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่น่ากลัวแบบนี้ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ
一个空洞的娃娃，这刚刚居然在对我们说话。
เอาไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะครับ